สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราก็มา ตามล่าหาจิ้งหรีดกันนะครับ วันนี้ ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงจิ้งหรีดร้องเต็มทุ่งนะฮะ ตอนนี้ เราก็อยู่กันที่ทุ่งนานะฮะ ตอนนี้นะฟุกก็อยู่แค่คนเดียวนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครมาเลย ปกติคนจะมากันเยอะนะฮะ ในวันนี้ ก็จะออกหาจิ้งหรีดกันฮะไม่รู้ว่าจะ มีตัวกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันนะฮะว่าวันนี้ จะเป็นยังไงจะเจอตัวจิ้งหรีดไหมฮะ ไปครับลุยกันครับโอ้โหแมลงเยอะมากเลยฮะ มาครับ ว่าแล้วเราก็ลุยกันเลยฮะนี่ฮะเจอแล้วหนึ่งตัวนะครับ เจอแล้วหนึ่งตัว เจอแล้วครับหนึ่งตัว จัดไปแล้วครับ นี่ฮะ ได้มาแล้วหนึ่งตัวจิ้งหรีด นี่ครับ หนึ่งตัวนะฮะ เจ้าโผตะปบไม่อยู่ครับไปนู่นแล้วไป สุดท้ายท้ายสุดเราก็ ไปได้อีกตัวนะ ไอตัวที่ไล่คุบเมื่อกี้ไม่ได้ฮะ นี่ครับ แอบไปนี่ครับอีกตัวฮะ ตะปบเลยครับ นี่ครับหนึ่งตัวนะ อยู่บนหญ้าเลยครับ ปั๊บ เรียบร้อยครับ นี่ฮะ หนึ่งตัวครับวับ โอ้โห ไม่อยู่แล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วครับ นี่ครับ มันเทิงมันเทิง โอ้ โดดออกครับ ชีไซ นี่ครับเห็นจะตูดนะฮะ บันเทิงครับบันเทิง นี่ครับเห็นไหม อีกตัวครับ บันเทิงไหม เรียบร้อย โว้ เยอะจริงๆฮะ นี่ฮะนี่ฮะ เจอตัวแล้วครับ ตบปุ๊บ เรียบร้อยครับ ต้องใช้ความเร็วนะฮะ เจออีกตัวฮะ เห็นไหมครับ เห็นจะตูดเห็นจะตูด ปบเลยครับ เรียบร้อย นี่ครับนี่หนึ่งตัวฮะ ปั๊บไม่โดนฮะ โอ้โห เจอสามตัวไม่ได้สักตัวเลยฮะ สุดๆ นี่ครับ ตะปบไม่โดนฮะ ดูครับ ปุ๊บปุ๊บ ดู อีกตัวฮะ เห็นครับ นี่ ตัวนี้ จิ้งหรีดดำนะตัวนี้ อีกตัวนะฮะ นี่ครับ แก้ว หนึ่งตัวนะฮะ เห็นไหมครับ ผมจะยิงฮะ ไม่ได้ครับ เรียบร้อยฮะ มันอีกหนึ่งตัวนะครับ อีกหนึ่งตัวนะฮะ เห็นไหมครับ ดูชัดๆครับ ปบเรียบร้อยครับ นี่ แก้ว
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too.
ตัวนะครับ โดน แล้ว
Sneaking looks up and down from across the room.
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
And damn, what a hell of a view.
ความเร็ว ของเร็ว
I feel good, you look great.
เร็วจริง ตัวนะฮะ
I like you, I can't wait.
กำลังเพลินๆแล้วกำลังกินเพลิน
A first time, a first date.
แล้วไปนู่นแล้ว
You're so fine, I'm so late.
ตะปบเรียบร้อยนะฮะ
You sip wine, I drink straight.
นี่
Don't waste time to my place.
สวยงามนะฮะ
I feel my heart erase.
เจอตัวแล้วครับ
So catch me if I fall.
อุ๊บ เรียบร้อย โอ้ตัวนี้สวยนะครับ จิ้งหรีดดำนะ นี่ครับเห็นปะ จิ้งหรีดดำนะ นี่ ถือว่าโอเคนะครับ ก็ได้จับเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ตัวครับโอ้โอ้โอ้ โอ้โห ตัวครับโอ้โหเยอะเลยฮะ โอ้โหมีหลายตัวเลยครับ นู่นตัวหนึ่งฮะ นี่อีกตัวหนึ่งตัวนี้ ดูที่จะได้สักกี่ตัวจับได้ไหมไม่ได้ครับเรียบร้อยหลุดไปแล้วหนึ่งตัว วิ่งมาคู่กันแล้ววิ่งมาคู่กันแล้วฮะ ลงรูไปหนึ่งตัวปุ๊บ เรียบร้อยครับ ได้ตัวเดียวเป็นไงนะผมบอกแล้ว มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ โอ้ ยอดครับ นี่ครับอีกหนึ่งตัวนะฮะไม่ได้เดินไปไกลเลย เจอแล้ว เนี่ยแอบอยู่ฮะแอบอยู่แอบอยู่ เรียบร้อยครับ หนึ่งตัวครับ อย่างต่อเนื่องเลยฮะ เห็นไหมครับโอ้โห ดูความเร็วครับดูความเร็วแสงในการจับ เรียบร้อยครับ นี่ตัวครับ ลุยกันยาวๆลุยกันยาวๆนะครับ ตรงนั้นจะมีอยู่2ตัวนะฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับกำลังวิ่งหนีไปแล้ว มี2ตัว ปุ๊บปุ๊บ ตกลงจะได้สักตัวไหม อ้าวได้ครับได้ โหยตัวหนึ่งหายไปแล้ว มุดลงฟางข้าวไปเรียบร้อย นี่ครับอีกตัวนะฮะ เห็นไหมครับ ปุ๊บไม่อยู่ไหม เรียบร้อยครับ แจ๋ว ครับอยู่ตรงนู้นอีกตัวนะฮะ หมดแล้วหมดแล้วครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยไหมครับ โดนครับ อยู่ตรงนู้นนะอยู่ตรงนู้นนะ เนี่ย จะได้ตัวไหม เอาปบเลยครับ เรียบร้อยครับ นู่นอีกหนึ่งตัวนะครับ เห็นไหมครับ มา แหมตรงไฟครับตรงไฟ ไปครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ โดน โอเคนะครับ ว่าแล้วเราก็มาสรุปสกอร์กันนะฮะว่าวันนี้นะฟุก จับจิ้งหรีดเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็โอ้โห ลุกไม่ไหวแล้วครับ ตอนนี้ต้องนั่งนะครับหมดแรงฮะ สู้ไม่ไหวครับร้อนมากเลยฮะอากาศอบอ้าวมากเลย จิ้งหรีดก็เลยออกเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของน้าฟุกในทริปนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ดูกันครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นผลงานนะฟุกวันนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างฮะ โอ้ ได้เยอะเลยครับนี่ ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะวันนี้กับการจับจิ้งหรีดนะฮะโอ้โห นานแค่ไหนแล้วครับนี่ที่มีมาจับจิ้งหรีดแบบนี้นะฮะ โอ้เยอะจริงๆครับ นี่ครับดูครับ เห็นครับเยอะไหม เยอะนะฮะ โอ้ ถือว่าสุดยอดเลยนะฮะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอเคนะฮะเดี๋ยวก็ต้องได้เวลากลับกันแล้วครับตอนนี้ก็ หมดแรงแล้วครับ ไว้เจอกันทริปหน้านะฮะว่าน้าฟุกจะพาไป หากินแนวสไตล์แบบไหนกันนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ